การฝึกเคลื่อนไหวข้อต่อแขนและขา วัตถุประสงค์ ป้องกันข้อติดในด้านที่อ่อนแรง ป้องกันกล้ามเนื้อหดสั้น รวมถึงลดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ ท่าที่หนึ่ง ยกแขนขึ้นและลง จับข้อมือและข้อศอกของผู้ป่วย หงายฝ่ามือขึ้น ค่อยๆยกแขนผู้ป่วยขึ้นเหนือศีรษะ ค่อยๆยกแขนผู้ป่วยลง ท่าที่สอง กางแขนออก หุบแขนเข้า จับข้อมือและข้อศอกของผู้ป่วย หงายฝ่ามือขึ้น ค่อยๆกางแขนผู้ป่วยออกด้านข้างจนถึงมุม เก้าสิบ องศา หมุนแขนออกด้านนอก กางแขนต่อจนสุดให้แขนแนบหูผู้ป่วย ท่าที่สาม หมุนข้อไหล่ขึ้นและลง จับข้อมือและข้อศอกของผู้ป่วยให้แขนกาง เก้าสิบ องศา งอข้อศอกตั้งขึ้น ค่อยๆหมุนแขนผู้ป่วยขึ้นและลงช้าๆท่าที่สี่ งอข้อศอกเข้าและเหยียดข้อศอกออก จับข้อมือและข้อศอกของผู้ป่วย งอข้อศอกเข้าและเหยียดข้อศอกออกจนสุดท่าที่ห้า กระดกข้อมือขึ้นและลง จับข้อมือและนิ้วมือทั้งสี่ของผู้ป่วย กระดกข้อมือขึ้นและลงช้าๆท่าที่หก กำและแบมือ จับข้อมือและนิ้วมือทั้งสี่ของผู้ป่วย กำนิ้วมือทั้งสี่ สลับแบมือและหุบนิ้วโป้งเข้าอย่างช้าๆ ท่าที่เจ็ด กางและหุบขา จับใต้ข้อพับเข่าและส้นเท้าของผู้ป่วย กางขาออกและหุบขาเข้าให้ขนานกับพื้นเตียงอย่างช้าๆ ท่าที่แปด งอและเหยียดข้อเข่า จับใต้ข้อพับเข่าและส้นเท้าของผู้ป่วย ยกขาผู้ป่วยและออกแรงดันบริเวณส้นเท้า งอเข่าให้มากที่สุด ค่อยๆเหยียดออกจนสุดอย่างช้าๆ